สวัสดีครับ ผมปาร์ค ไม้น้ำครับอ่าวันนี้เรามีตู้ มานำเสนอนะครับ ไซส์เนี่ยคือไซส์ หกสิบ เซนหกสิบ ไซส์ หกสิบ เซนนะครับ ถ้าเป็น นิ้วก็ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นแหละ มีกระจก แอล อี ดี ตัวนี้ หกสิบ เซนนะครับดู อันนี้มีคนซื้อแล้วนะ มีแค่ใบเดียวเองมันมาเป็นเซตซื้อมาหนึ่งชุด นี่คือ แอล อี ดี เป็นกระจก clear glass ใสพิเศษ ใบนี้เท่าไหร่นะ สองพันหกป่ะ
สองพันสามค่ะ
สองพันหก มาถึงบ้านเดี๋ยวเราลดให้ราคาสองมาตรฐาน แล้วก็ตัวนี้ครับกระจกธรรมดาหนา หก มิลเจียรคอมนะครับ งานซิลิโคนเข้ามุมสวยงามนะครับ ตัวนี้เราแถมโฟมยางดำให้คุณด้วยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แถมโฟมยางดำให้คุณด้วย ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วหรือ หกสิบ เซนเนี่ย ใช้คู่กับกรอง J b o w ห้าศูนย์สาม ตัวนี้ได้เลยนะครับ flow rate น้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง นั่นคือประมาณ สิบถึงสิบห้า เท่าของปริมาตรน้ำในตู้ น้ำในตู้นี้มีประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลิตรนะครับ flow rate มันได้ใช้กันได้เสียงเงียบครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท ไม่รวม media นะ ราคาถูกที่สุดแล้วล่ะนะครับ คุณสนใจก็แวะมาบ้าน เราสต็อกไว้คุณมีได้สั่งมาได้แค่นี้ ครึ่งปีเพิ่งจะได้ สั่งนานมากกว่าจะได้นะครับ กระจก หก มิลครับ อันนี้กระจกธรรมดาหนา หก มิล เข้ามุมเข้าอะไรสวยงามครับ จับจองกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ